ช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาวนะครับ อากาศแห้ง ดินก็แห้งได้ที่แล้วก็สมควรแก่เวลาที่จะต้องตัดหญ้า คือการตัดครั้งนี้นี้ตัดแล้วนี่หญ้าก็จะไม่ขึ้นอีกเลย เพราะว่าดินแห้งแล้วนะครับ หญ้าจะขึ้นอีกทีก็หน้าฝนเลย ซึ่งก่อนหน้านี้ยังตัดไม่ได้นะครับ เพราะว่าดินยังชุ่มอยู่ ถ้าดินยังชุ่มแล้วยังเรายังมาตัดอีกเนี่ย หญ้าก็จะขึ้นมาใหม่ ต้องรอจังหวะนี้แหละครับ เพราะเราใช้วิธีตัด บางคนอาจจะใช้วิธีจุดไฟ คือรอให้หญ้าแห้ง แล้วก็จุดไฟเลยนะครับ แต่ก็มีผลเสียหลายอย่าง ยิ่งถ้าใครที่ใช้วิธีฉีดพ่นสารเคมี อันนั้นยิ่งมีผลเสียเยอะ และก็ค่อนข้างจะอันตราย แต่ผมเลือกใช้วิธีนี้ครับ ก็คือตัดเอง ส่วนหญ้าที่ตัดนะครับ ก็จะทำการกวาดแล้วก็ไปห่มดินนะครับ รอบโคนต้นไม้ เพื่อรักษาความชื้นให้กับต้นไม้ในหน้าแล้ง